เอโยกราบสวัสดีชาวโรบุตทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ใน map All Star Tower Defense X กันอีกครั้งนะครับก็หลังจากที่ไลฟ์สดไปนะครับน้องๆบอกว่าให้เก็บตัวนี้ใช่ปะไอ้ Dark Wing เนี่ย พี่ก็เก็บมาแล้ว แล้วก็มันอัปเกรดไม่ได้ นะเนี่ยมันต้องใช้นะมัน Ascent มันต้องใช้Lightning Lance ใช่ไหมแล้วก็ไอ้สองอย่างเนี้ยต้องเก็บอยู่ใน Challenge แต่ว่าไม่สามารถที่จะผ่านได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็มันต้องไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวอะไรบ้างถึงจะสามารถผ่าน challenge ไปได้อีกคนหนึ่งที่บอกมีเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้ใช่ไหมโอเคครับเอ็มบัปเป้ก็เก็บมาละนี่เอ็มบัปเป้อันนี้เนย์มาร์ เนี่ยมี2ตัวนี้ก็ชิลใช่ปะ ได้งั้นมาลองสูตรของคนนี้ดู มาลองดูนะครับบิวปกรณ์ช็อปบริการขาย unit และไอเทมใน Roblox ตอนนี้มี map Grow a Garden แล้วนะมีบริการต่างๆให้เลือกใช้รวมถึงสัตว์เลี้ยงหายากสินค้าในคลังเยอะมากไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันไม่ว่าจะซื้อแบบ combo set 2-3 ตัวหรือซื้อแบบเดี่ยวๆก็ได้เหมือนกันนอกจากนี้ยังมีบริการขาย Robux แท้ที่มีให้เลือกหลากหลายราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน map ที่มีให้เลือกก็มีเยอะแยะสามารถใช้บริการได้ที่บิวปกรณ์ช็อปเอาละตอนนี้เรามาอยู่ใน map กันแล้ว เราก็ต้องใช้ตัวฟาร์มมาก่อนเลย Future Rune City City Rune นี่หว่า อ่านข้ามทำไมเนี่ยข้านเชิญเยอะไปนะมันมีตัวต้นเกมเลย ตัวนี้มา เพราะว่ามันตีค่อนข้างไกลนะ ตี ไม่นะเฮือหลุด ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ นารูโตะนี่แหละน่าจะดีสุดแล้วในการตีต้นเกมเลย700เลยตีโหดสุดละ ไป วงเงินมาก่อน เดี๋ยวจะแย่ อันนี้เล่นมาหลายรอบแล้วนะด่าน6เนี่ยแต่ว่าไม่ผ่านสักที ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะผ่านไหมนะ ถึงเราจะได้บัฟ โหดๆนี่มาก็เถอะ โอ้โหเลเวลต่ำมันไม่ตี ลืมเลย อันนี้เหรอ อัพหน่อย มา ฟิวชั่นกันเลยไป แล้วก็อัปเกรดไป อุ้ยตีไกลมาก โอเคเลยปะ โอเคยัง go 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 เฮ้ยโอเคโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ตอนนี้ปล่อยให้มันอัพตัวเงินแบบ auto อยู่ ไม่สามารถที่จะอัพตัวอื่นได้ดูดิดูดิมันฮิว มันฮิวตลอดเวลา มันอัพตัวเงินอยู่ <laughs> เฮ้ย มันจะแย่เอานะ ทำไปเล่นไป เอ้า ฟิวชั่นได้แค่ครั้งเดียวเหรอ เฮ้ย ทำไปเล่นไป บันเทิงแล้วอุ้ยรอบนี้น่าจะผ่านหรือเปล่า ขอให้ผ่านเถอะ ขอให้ผ่านเลยขี้เกียจเล่นแล้ว โอ้ย ไม่รู้จะต้องใช้ combo ไหน มันถึงจะโหดเฮ้ยมันอาจจะมีระยะฟิวชั่นก็ได้ลองดูโอ้ยจริงด้วย <laughs> เฮ้ยมีระยะฟิวชั่นก็ไม่บอก เอาโอเคไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ชิบหายแล้ว มันจบแล้วนะคิน เต็มครับ อัพเต็มครับ ยังไงต่อจังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาทำไมตีไม่เข้าอะ ทำไมตีบอสไม่เข้าวะ เนี่ยมันแพ้เพราะตีไม่เข้านี่เองโอ้โหเอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมเราแพ้ อ่ะก็ นั่นแหละครับอย่างที่เห็นเราไม่สามารถเอาชนะได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง challenge ดูนะเผื่อเอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์จะทำให้เราผ่านได้ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ใน challenge กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ตัวเงินก่อนครับเหมือนเดิม แต่รอบนี้เราจะไม่เอาเอ็มบัปเป้ลงละเราจะเอานารูโตะแทนดีกว่า รู้สึกว่านารูโตะมันแรงกว่า Single Placement เนาะเมื่อกี้เห็นมันผ่านอยู่ ที่ให้แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว มันแย่แล้ว ปึ๊บ เอาเป็นเลเวล2ครับเผื่อตัวแบบเนี้ยไอตัวแบบเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้ว โอเคตัวนี้ จัดไป แล้วก็เหลืออัพตัวเงินนะ 5,000 ท้ายละ ดูที่รอบนี้เราจะสามารถชนะ challenge ได้หรือเปล่า เราทำผิดพลาดเราต้องเอาเอ็มบัปเป้ดิ เอ็มบัปเป้เนย์มาร์ดิ ต้องแบบนี้ดิ ถ้าเกิดเวล50เราก็จะเพิ่มได้อีก2ตัวสำหรับการเล่นแบบ Single Placement นะคือวางได้ unit แค่ได้แค่ตัวเดียวอย่างละตัวสิไม่ใช่ตัวเดียวเฮ้ยมีแววปะ มีแววชนะนะเนี่ยเอ้ยครั้งแรกที่จะชนะหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยขอร้องขอชนะเถอะจะได้เก็บไอ้เจ้าของอัปเกรดดีไหมครับ แต่ละตัวเนี่ยเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอ้ย800เองที่มันยากก็เพราะว่ามันต้องอัปเกรดตัวละครให้เป็น เลเวลตามที่มันกำหนดอะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม อัปเกรดเวล2เลือด1,000อะไรเงี้ยชิวๆนะ อ่ะโอเคสุดท้ายก็อัพไปครับเหลืออีกนิดเดียว อุ้ยพอดีเลยเนี่ย มาเราอัพสุดทุกตัวละ หวังว่าจะชนะผ่าน challenge ได้นะเนี่ย ขนาดเลเวลเรายังไม่ถึงเลยเลเวลแนะนำคือ 20เนี่ย แต่เรา 16 อยู่ตอนนี้ นารูโต้ตีดี อุ้ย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  จาก 24 ใช่ปะ อุ้ยตีที10 ครั้งเลยใช่ไหม เฮ้ยเอาเรื่อง ผ่าน challenge เป็นครั้งแรกหลังจากที่ลองมาหลายสูตร ได้ไหมอุ้ยได้ หวานเจี๊ยบ ghost 1 green สีเหลือง อันนี้มันเป็น ghost 2อะตรงนี้ อันนี้ ghost 1 rainbow ไง ไม่ใช่ green อะ คนละอันกันอะ หาจากไหนเนี่ยเอ้ย <laughs> ไม่ไหวแล้วหงุดหงิด เอ้ยใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับพอดีอยากมา run แบบนี้ละ จะได้ตึงๆกับเขาบ้าง นะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนนะให้ถึงเลเวล20ก่อนอุตส่าห์มัน XP คูณ2ทั้งที คลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าได้ผมบ๊ายบาย